เราต้องเลือกสิ่งแวดล้อมที่จะมาสู่ชีวิตของเรานะ ทุกวันนี้เราเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าเรายังเลือกได้เลยอะถูกไหมคะนำคุณค่าที่ดีสู่ชีวิตในเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรา เราเลือกเครื่องนอนเรายังเลือกได้ เมื่อวานนี้เอไปเลือกหมอนมา เพราะว่าเริ่มเมื่อยคอ เราก็ยังเลือกได้เลย ทำไมสิ่งแวดล้อมของเราเราจะเลือกไม่ได้ ถ้าสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ เราปล่อยมันซะ สิ่งแวดล้อมที่ทำให้ใจของเรามันกระเพื่อม ปล่อยวางซะ เสพข่าวสารต่างๆในโลกของโซเชียลที่ข่าวสารมันรวดเร็ว คือรวดเร็วยังกันลมเนี่ย เมื่อเรารู้ว่าข่าวสารต่างๆเหล่านั้นนะ มันเป็นพิษ ปล่อยซะ หยุดเสพ อืม หยุดเสพนะคะ ถ้าสิ่งต่างๆของสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันทำให้เราไม่ได้ healthy เช่น อยู่ในแวดวงของการดื่มเหล้าสูบบุหรี่ ทานอาหารที่ไม่ healthy เราเลือกได้ที่สิ่งแวดล้อมเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่เข้ามาสู่ร่างกายของเราและทำให้เราดีขึ้นและ healthy ขึ้นได้ เพราะฉะนั้นอันที่สามนะคะ คือ บริหารสิ่งแวดล้อมทำให้เราเจริญแน่ๆ และส่วนสุดท้ายส่วนที่สี่อยากจะบอกกับพวกเรานะคะว่าเก้าอี้มีสี่ขา ถ้าวันนี้เราจะเจริญได้เป็นอย่างดีนะคะ เราต้องทำสี่ขาเนี้ยให้มัน balance balance กับใจของเรา balance กับชีวิตของเรานะคะ แล้วก็ balance เพื่อที่เราจะ howto เจริญ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ดีมากขึ้น นั่นก็คือ balance สายสัมพันธ์ howto เจริญขาที่สี่ของเก้าอี้นะคะ คือการที่เราบริหารสายสัมพันธ์น่ะ คือวันนี้เอาจริงๆนะ ถ้าเรามองไปเนี่ย สุนัขยังฝึกได้เลยอะ อยากจะฝึกสุนัขที่บ้าน ส่งไปโรงเรียนซะ ไปเคนาย ไปโรงเรียนไหนๆก็ได้ สุนัขก็จะฝึกได้ เรียกว่าอึถ่ายเป็นเวลามีสถานที่ของเขารักษาความสะอาดบอกให้นั่งนั่งบอกให้เห่าเห่าบอกให้กินกินไม่บอกให้กินก็ไม่กิน แบบเนี้ย ถ้าสุนัขยังฝึกได้แล้วทำไมตัวเราถึงฝึกไม่ได้อะเราเป็นมนุษย์ที่เป็นสัตว์ประเสริฐกว่านั้นอีก รู้จักคิด รู้จักมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน ถูกไหมคะ การที่เราฝึกได้ ถ้าเราฝึกเรื่องงานของเราได้ เราต้องฝึกเรื่องของสายสัมพันธ์ของเราได้ด้วย การที่เราการที่เรามีสายสัมพันธ์ที่ดีเป็นหนึ่งใน howto เจริญ เพราะว่าเมื่อเราจะเจริญได้นะคะ เราอ่ะก็จะมี ถ้าเรามีสายสัมพันธ์ที่ดี ชีวิตเราเจริญแน่นอน ไม่มีใครหรอกที่อยากมีสายสัมพันธ์ที่มันเป็น toxin เป็นสารพิษที่มันเข้าสู่ร่างกายของเราอ่ะ สารพิษที่มันสู่มาสู่สิ่งแวดล้อมของเราอ่ะ ไม่มีใครอยากได้แบบนั้นหรอก ถูกไหม เพราะฉะนั้นในการที่เราอ่ะจะมีสายสัมพันธ์ที่ดีเนาะ เราต้องมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองก่อน connect กับคนอื่นได้ เพราะว่าเรา connect กับตัวเอง เพราะฉะนั้นในการที่เราฝึกสายสัมพันธ์นะ ข้อแรกเลยคือฝึกสายสัมพันธ์กับตัวเอง เป็นคนที่สนิทกับตัวเองให้ได้ เป็นคนที่มีสายสัมพันธ์กับตัวเองให้ได้ เป็นคนที่ทนตัวเองได้ รับตัวเองได้ และผ่อนปลนได้ด้วย อืม ผ่อนข้าวของยังผ่อนได้ ผ่อนที่ผ่อนคอนโด ผ่อนรถยังผ่อนได้ ทำไมเราผ่อนใจของเราถึงผ่อนไม่ได้คะ ผ่อนปลนในเรื่องบางเรื่อง เอาจริงๆนะ เรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นจะต้องมีเหตุผลตลอดเวลา บางคนใช้ชีวิตอยู่กับเหตุผลมากมายมากมายมากมายซะจนชิน จนเรารู้สึกว่าชีวิตเนี้ยฉันต้องมีเหตุผลตลอดเวลา ไม่มีเหตุผลฉันไปต่อไม่ได้ ก็กอดเหตุผลนั้น แล้วก็ปล่อยบางอย่างให้มันหลุดลอยไป บางคนอยู่กับ logic ก็คิดว่าชีวิตนี้ฉันต้องอยู่กับ logic คือตรรกะความคิดของเรา จนเราก็กอด logic ของเราไว้แน่น ปล่อยอารมณ์ไป บางคนอยู่กับความถูกผิด จนฉันไม่สนใจความสัมพันธ์ทั้งสิ้น ถ้าเรากอดสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นอีโก้ เป็นความถูกผิด เป็นเหตุผล เป็นตรรกะ สายสัมพันธ์ของเราจะไปอยู่ไหนคะ บางทีแล้ว if you choose to be right or being kind choose to be kind มันมีหนังเรื่องหนึ่งที่บอกแบบนี้ถูกไหมคะ ถ้าเราจะเลือกเป็นคนที่ถูกอะกับเลือกเป็นคนที่ใจดีอะบางทีอะเลือกเป็นคนที่ใจดีเถอะ ไม่จำเป็นจะต้องฆ่าใครเพื่อที่จะให้เราถูก แต่ให้เราใจดีกับเขาเถอะ เพราะสายสัมพันธ์เป็นอะไรที่ยั่งยืนยาวนาน และเอาจริงๆนะ ช่วยชีวิตของเราได้ ถ้าวันนี้เราจะพัฒนา ขอให้เราพัฒนาสายสัมพันธ์ ถ้าวันนี้นะคะ เราจะทำสิ่งต่างๆ ให้ชีวิตของเราเจริญก้าวหน้า howto ก้าวหน้านะ ให้เราพัฒนาสายสัมพันธ์ของเราเถอะ เพราะสายสัมพันธ์น่ะ มันจะทำให้ชีวิตของเราชุ่มชื้น ทำให้ชีวิตของเราแช่มชื่น ทำให้ชีวิตของเรามีความสุข และเจริญก้าวหน้า